ความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายน คนโสดนะคะ ดูแล้วคุณจะสนใจความการงานมากเป็นพิเศษ เพราะว่าหงุดหงิดกับความรักไม่ค่อยจะได้ดังใจนะคะ คนเข้ามาไม่ค่อยถูกสเปค อาจจะเป็นเด็กน้อยเข้ามาหยอๆจีบๆแล้วก็หายหัวไป ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดงุนง่านใจเหลือเกินนะ แล้วก็คุณก็เลยรู้สึกว่าปิดใจดีกว่าไม่เอาแล้วความรักสังกะบวยแบบนี้ ฉันไปโฟกัสกับงานกับเงินดีกว่า จริงๆก็ระหว่างคนที่จะเข้ามาใหม่เขาจะมาหาประโยชน์จากคุณนะคะ เนื่องจากว่ามีไพ่หกเหรียญก็ไม่แน่ใจว่าเขาคือไพ่หกเหรียญมันเป็นทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ ถ้าด้านดีเนี่ยเขาอาจจะมาอุปถัมภ์เราให้เงินเรา แต่ว่าไพ่รอบข้างมันดันเป็นไพ่เสียนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาหาผลประโยชน์จากคุณก็ระวังตรงนี้ไว้ ส่วนคนมีคู่นะคะ ก็ มีการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆแล้วตัวคุณรู้สึกว่าเดือนนี้เนี่ยจะจุกจิกใจเป็นพิเศษราชินีถือไม้เท้าเนี่ยเป็นคนที่โฟกัสเรื่องการงาน เป็นคนที่ perfectionist everything จะต้องแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะแม้แต่กับคนรักคุณก็จะแบบไม่ได้จะต้องอย่างนี้บ้านจะต้องระ ระเบียบจะต้องสะอาดนู่นนี่นั่น ก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเออไม่ค่อยได้ดังใจกับคนรัก แล้วก็ไม่ค่อยอยากที่จะคุยหรือแบบว่าให้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณมากเป็นพิเศษในเดือนนี้นะคะแต่ว่าคนรักของคุณเนี่ยกับคุณเนี่ยก็ยังต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันอยู่ดี มีเรื่องของผลประโยชน์การเงินที่ยังจะต้องช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันตรงนี้อยู่นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ